สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมในช่อง GameVII กันอีกรอบนะครับผม ก็สำหรับ EP นี้ มาอยู่ในเกม Mushroom Hero นะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับได้หมดอีเวนต์เก่าไปในวันนี้มีอีเวนต์ใหม่มานิดหน่อยนะครับ นี่ครับ Sanctum Wallet ผมอ่านไม่ถูกอ่ะ นั่นแหละช่างมันเถอะ กิจกรรมนี้นะครับมัน จะพูดยังไงดีมันจะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเนี่ย ใช้ เขาเรียกว่าอะไรวะนั่นแหละใช้ไอ้เนี่ย นะครับ ใช้เนี่ย ในการหมุน เพื่อหาของรางวัลแล้วก็ เราก็ไปรับมาเดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมพามาดูเดี๋ยวขอกดช่วยนี้ก็แล้วกัน โอเคสักครู่นะ ผมขอกดช่วยนี้ก็แล้วกัน โอเค แล้วการจะหาของพวกนี้เราจะหาได้ยังไงนะครับ โดย ง่ายๆคือเขาจะมี quest มาให้เราทำนะครับ quest แรกจะเป็นกดท้าทายบอสนะครับ ถ้าเราชนะบอสตามจำนวนครั้งที่กำหนดเราก็จะได้มาใช้นะครับผม อันต่อไปจะเป็น Cost Build Donate นะครับ กดไปดูก็ได้นะ นี่เป็นการ donate ให้กิลนะครับ เพื่อทำภารกิจนะครับ ส่วน quest ต่อไปจะเป็น Expo Endless Tower นะครับ ก็คือ Tower Rune นั่นเอง ให้เรามาลง Tower นี้นะครับ ตามจำนวนครั้งที่กำหนดเราก็จะได้ของเอาไปสุ่มนะครับผม อันต่อไปจะเป็น Challenge Personal Arena ก็คือลง Arena ธรรมดานั่นแหละครับ นี่ ลงตัวเนี้ย ธรรมดาเนี่ย อันนี้แหละ ครับ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ พอดีผมสั่งข้าวนะ ต่อไปจะเป็น Cop Teach Donate ก็คือ ไอ้พวกนี้นั่นเอง เอาความสามารถของกิลนะครับ ส่วนอันต่อไป จะเป็นเติมเงินครบ6ลอนด้านะครับ แล้วก็ใช้ เห็ดทองนะครับ ให้ครบ500 แล้วก็จะได้อันนี้นะครับ เงื่อนไขในการได้รับก็จะประมาณนี้ นอกจากนั้นเราก็จะสามารถที่จะ มาใช้เห็ดทองซื้อได้ หรือเราจะเติมเป็นแพ็คก็ได้นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มให้ดู ผมจะใช้เห็ดทอง200ซื้อให้ดูแล้วกัน แต่ผมจะสุ่มเป็นอันสีเงินนะครับ อันสีทองมันแพงไป นี่เราก็จะได้กล่องรางวัลนี้ มันก็จะเป็นกิจกรรมง่ายๆอย่างนี้เลย เรากดเราก็จะได้ของมาอย่างนี้ แต่เราจะเปิดเราต้องใช้กุญแจ เราก็ต้องหากุญแจมาเปิดนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราสามารถกดให้เพื่อนมาช่วยได้นะครับ หรือเราจะกดไปเองเลยก็ได้ ถ้าเพื่อนมาช่วยเราจะได้รางวัลฝั่งนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนไม่ช่วยเราก็ได้แค่รางวัลฝั่งนี้นะ เก็บไว้ก่อนเพราะผมเพิ่งขอความช่วยเหลืออื่นไปนะครับ อันนี้เป็นบอสนะครับ ถ้าเราไปตีเราก็ได้ของรางวัลนะครับ ถ้าเราฆ่าบอสได้เราก็ได้รางวัลดีๆเลย นี่เราก็ได้ของตามนี้ เราไปกดกันต่อ อันนี้ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เราต้องเรียกคนอื่นมาช่วยเนาะเพื่อให้ได้ของรางวัลดีขึ้น อันนี้กล่องเงินนะครับ กล่องเงินไม่เอากล่องเงินไม่เปิดนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับว่าของชิ้นไหนคุ้ม อันนี้ถ้าซื้ออันนี้เราจะได้ของเพิ่มขึ้นนะครับ แต่อันนี้เราจะได้ของน้อยครับ เป็นตาสุ่มชุดนะครับ ปึ๊บ ไปกันต่อ อันนี้เป็นกล่องไม้กล่องไม้จะสามารถเปิดได้เลยโดยไม่ต้องพึ่งกุญแจนะครับ หมดแล้ว แล้วในการเปิดแต่ละครั้งเราจะได้ไอ้ลูกแก้วเนี่ย50ลูกนะครับ เราจะสามารถทำอะไรได้เนี่ยเราสามารถมาซื้อพวกนี้ได้ ของที่ผมแนะนำให้ซื้อนะครับเดี๋ยวผมขอดูนะ Marine Command Event by one ของที่ผมแนะนำให้ซื้อเลยคือซื้อนี้ ซื้อนี้ เอาไปเปิดต่อ เพราะฝั่งเนี้ยของฝั่งนี้จะดีกว่า แต่ต้องอยู่ที่ดวงด้วยนะ <laughs> ของมันดีกว่าจริงนะครับ แต่ต้องอยู่ที่ดวงด้วยนะ ผมอยากซื้อนี้ยังเลยแต่ผมไม่มีเห็ดแดง ของมันดีกว่ามากนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมเราจะได้ของมา ถ้าเรามีกุญแจดอกไหนเราก็สามารถมาเปิดได้ที่ฝั่งนี้นะครับ แต่ผมจะขอเก็บไว้ก่อนนะ ไว้เปิดเดียว ดูครับ นี่คือเซิร์ฟเวอร์ผมที่เปิดไป มันเปิดไป 20,000 กว่านะครับ คือมันโอ้โหบ้าพลังมากอ่ะ ผมแบบ ยอมจริง แล้วนอกกิจกรรมนี้นะครับ จะมีกิจกรรม นี่ครับ Cop CP นะครับ Cop Internal Point นะครับ ก็คือ แข่งขันกิลนั่นเอง ใครได้แต้มกิลก็จะได้ของรางวัลที่ดีไปนะครับผม ในการทำกิจกรรมนี้ทำได้อย่างไร ก็คือตรงจับสัตว์เลี้ยงนั่นแหละครับ ตรงเนี้ย ยิ่งจับสัตว์เลี้ยงเยอะแต้มเราก็จะได้ยิ่งเยอะนะครับ ภายในกิลนะครับผม แล้วก็ส่วนต่อมาจะเป็น Costume Draw นะครับ ก็คือการสุ่ม costume นั่นเอง ใครสุ่มเยอะก็ได้เยอะนะครับ แล้วก็มี costume ใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ในตอนนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดู costume ใหม่ นี่คือ costume ใหม่นะครับ costume ฮาโลวีนจะอยู่แค่2วันนะครับ แล้วก็อีกเซตหนึ่งจะเป็นเซตนี้นะ นี่จะเป็น costume ใหม่นะครับ ที่มานะครับ ผมอาจจะยังไม่สุ่ม costume ให้ดูนะครับ เพราะว่าสู้กับพวกแต้มไม่ได้ผมจะดองไว้ก่อนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีสั้นๆไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยหรืออยากได้ความรู้เรื่องไหนเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้าชอบนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม